สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแกะพระนะครับเนื้อผงออกจากกรอบพลาสติกนะครับ วิธีนี้นะครับสำหรับนะครับผู้ที่ไม่มีหินเจียนะครับผมจะใช้วิธีเลื่อยนะครับให้ชมนะครับเราจะเลื่อยนะครับตามเหล็กที่ผมชี้นะครับเราจะเลื่อยออกมาให้ชิดขอบพระที่สุดนะครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเลื่อยเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็แปะกระดาษกาวนะครับไว้ด้านหลังนะครับเพื่อให้เราเลื่อยง่ายนั่นเองนะครับ อ่าหลังจากนั้นก็เริ่มเลื่อยนะครับเริ่มจากบ่าขององค์พระนะครับผมจะเหลือพื้นที่ด้านบนนะครับในการไว้จับพระนะครับในการขั้นตอนลนไฟนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมจะเลื่อยนะครับให้ชิดขอบพระที่สุดนะครับ โดยที่อย่าเลื่อยนะครับให้โดนเนื้อพระเป็นอันขาดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนการเลื่อยนะครับจะเลื่อยไปเลยนะครับ เลื่อยไปโดยรอบเลยนะครับ จนมาถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับของอ่าบ่าขององค์พระนะครับเราก็เลื่อยออกไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวมาดูตอนเลื่อยจบนะครับ อ่านี่เลื่อยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเหลือนะครับขอบบางๆแบบนี้นะครับโดยมากแล้วนะครับช่างนะครับจะเข้าแกนกลางนะครับ เราต้องนะครับตัดแกนกลางออกก่อนนะครับ โดยการนะครับนำลนไฟนะครับนำไฟมาลนนะครับ อ่าช่วงล่างขององค์พระนะครับ แกนกลางก็คือสีส้มๆนะครับคือแกนกลาง อ่าเราก็จะ ทำการตัดก่อนนะครับเราต้องเลื่อยให้นิ่มก่อนนะครับถึงจะตัดได้เมื่อความร้อนนะครับโดนแผ่นอะคริลิกนะครับ แผ่นอะคริลิกนะครับจะนิ่มตัวลงนะครับ แล้วก็จะ อ่าแข็งตัวนะครับ เราต้องลนอยู่เรื่อยๆนะครับ อ่าพอลนนิ่มนะครับเราตัดก่อนเลยนะครับ นี่ตัดแกนกลางแบบนี้นะครับสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือไฟแช็กนะครับคัตเตอร์นะครับคมๆนะครับ อ่าเมื่อตัดเสร็จแล้วนะครับ อ่าเราก็จะฉีกออกแบบนี้นะครับ ต้องลนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ค่อยๆอ่าแง้มออกนะครับลนเพื่อให้แผ่นอะคริลิกอ่อนตัวนะครับเราถึงจะ อ่าแง้มออกมาได้นะครับ อ่าแบบนี้นะครับ อ่าทั้งสองฝั่งนะครับต้องไปลนอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ลนช่วงด้านขอบนะครับเพื่อที่จะ แง้ม แกนกลางออกก่อนนะครับเพราะว่าแกนกลางนะครับจะเป็นตัวรัดพระนะครับถ้าเราไม่ตัดแกนกลางออกก่อนแบบนี้นะครับเวลาเราลนนะครับ แผ่นอะคริลิกจะกลับมารัดพระนะครับอาจจะทำให้พระแตกหักได้นะครับ อ่าแล้วก็ลนแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆแง้มออกนะครับ อ่าใช้คีมนะครับหรือว่าใช้มือก็ได้นะครับแต่ใช้คีมนะครับจะจับถนัดและแข็งแรงกว่านะครับ พื้นที่ด้านบนเห็นไหมครับผมใช้ มือจับไว้นะครับที่เราเหลือไว้นะครับเราไม่ได้เลื่อยออก จากนั้นนะครับแกนกลางออกแล้วเราก็ลนฝาหน้าฝาหลังครับจะอ่อนตัวแบบนี้ อ่าเราก็อ้าออกได้แบบนี้แล้วก็หยิบพระออกมาได้อย่างง่ายเลยนะครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับพระไม่มีรอยแตกหักเลยนะครับโอเคครับขอฝากไว้เป็นแนวทางครับขอบพระคุณที่